ยอห์นบทที่ 20 ตอนที่ 30 ถึง 31 บอกว่า พระเยซูคริสต์ทรงกระทำหมายสำคัญการอัศจรรย์อื่นๆ อีกมากมายต่อหน้าบรรดาสาวกของพระองค์ โดยที่ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ แต่ที่บันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้ก็เพื่อว่าท่านจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า และโดยความเชื่อท่านจะได้มีชีวิตในนามของพระองค์ พระวจนะบอกว่าพระเจ้าไม่ได้อนุญาตให้บันทึกหมายสำคัญการอัศจรรย์ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด เพราะถ้าบันทึกทั้งหมดหนังสือเล่มเดียวก็คงจะเอาไม่อยู่ มันคงจะไม่พอ เพราะฉะนั้นคนที่พบเจอการอัศจรรย์บางอย่างของพระเจ้าแล้วต้องมานั่งเปิดหนังสือพระคัมภีร์เช็คดูว่านี่คือการอัศจรรย์ของพระเจ้าหรือเปล่า พระเจ้าเคยทำสิ่งนี้มาก่อนหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่การอัศจรรย์ของพระเจ้า สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ตื้นเขินและขาดสติปัญญามากที่รัก เพราะก่อนหน้าโมเสสจะแยกทะเลแดงออก ทะเลแดงก็ไม่เคยมีประวัติศาสตร์หรือปรากฏการณ์การแยกออกมาก่อนหน้านั้นเลย ก่อนหน้าเอโนกและเอลียาก็ไม่เคยมีบันทึกว่ามีมนุษย์คนไหนพระเจ้าทรงโปรดปรานมากจนกระทั่งรับเขาไปก่อนที่จะพบกับความตาย จริงค่ะ ที่ในยุคสุดท้ายจะมีทั้งการอัศจรรย์ของปลอมและของจริง การอัศจรรย์ทั้งของผีมารซาตานและของพระเจ้า แต่ถ้าท่านรู้จักพระเจ้าจากที่คนอื่นเขาเล่าให้ฟัง ท่านก็ไม่มีทางแยกแยะการอัศจรรย์เหล่านั้นได้อยู่ดี จงแสวงหาพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและการทุ่มเทของท่าน แล้วท่านจะสามารถแยกแยะทุกสิ่งได้โดยพระวิญญาณของพระองค์ เชื่อฟังพระเจ้าโดยที่ไม่จำกัดพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ